สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช จากกรณีเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2566 ได้มีผู้เสียหายซึ่งเป็นอดีตแฟนของนายเฮงหรือมิสเตอร์เฮงสัญชาติจีนเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ยานนาวา ว่านายเฮงถูกกลุ่มคนร้ายอุ้มพาตัวมาจากย่านแถวเตาปูนเรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงิน 1.8 ล้านบาทแลกกับการปล่อยตัวซึ่งทางผู้เสียหายเกรงว่านายเฮงตกอยู่ในอันตรายจึงได้ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ยานนาวาตรวจสอบและยืนยันปรากฏว่านายเฮงถูกนำตัวมากักขังไว้ภายในห้องพักของโรงแรมหรูย่านสาทรถนนนาราธิวาสกรุงเทพมหานครซึ่งอยู่ในพื้นที่ของสน.บางโพงพาง พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีนพสินภูสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหัวหน้าชุด PCT 5พลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนองผู้บังคับการน.5 เร่งรัดสืบสวนจับกุมคนร้ายเนื่องจากเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจล่าสุด 19 เมษายน 2566 พันตำรวจเอกวรพจน์รุ่งกระจ่างรองผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกสมบูรณ์สุขศรีดาวเดือนผู้กำกับการสืบสวน 3 กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยชุดสืบสวนนครบาลและตำรวจจากสน.บางโพงพางเข้าจับกุมผู้ต้องหานายอดิศรแซ่ย้างอายุ 36 ปีอยู่บ้านเลขที่ 101 หมู่ 10 ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้นายลูลินอายุ 46 ปีสัญชาติจีนผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้นางเสี่ยวเล่ยอายุ 26 ปีผู้ต้องหาอยู่ที่ 26/89 ถนนนราธิวาสราชนครินทร์แขวงสุริยวงศ์เขตบางรักกรุงเทพมหานครตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้นายอาหมิงอายุ 33 ปีอยู่บ้านเลขที่ 78/1 หมู่ 1 ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้โดยถูกกล่าวหาว่าร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังหรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายและให้ผู้อื่นนั้นกระทำการใดให้แก่ผู้กระทำหรือบุคคลอื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่เอาตัวบุคคลอายุกว่า 15 ปีขึ้นไปโดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายหรือข่มขืนใจด้วยประการอื่นใดและร่วมกันกรรโชกทรัพย์พร้อมตรวจยึดของกลางผู้ต้องหาที่ 3 และ 4 ได้แก่โทรศัพท์มือถือ 3 เครื่องซิมโทรศัพท์ 2 เครื่องใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราวของหลุยและหวัง 1 ใบจับกุมผู้ต้องหาที่ 1 และ 2 ได้ภายในบ้านพักเลขที่ 36/1 โครงการหมู่บ้านนันทวันและผู้ต้องหาที่ 3 และ 4 จับกุมได้ที่บริเวณคอนโดไอดีโอสุขุมวิท 93 แขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครเบื้องต้นผู้ต้องหาที่ 1 และ 2 ไม่ขอให้การใดๆในชั้นจับกุมส่วนผู้ต้องหาที่ 3 และผู้ต้องหาที่ 4 ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาในชั้นจับกุม พฤติการคือเมื่อวันที่ 16 เมษายน เวลาประมาณ 16 นาฬิกากลุ่มผู้ต้องหากับพวกได้พาตัวนายเฮงผู้เสียหายจากย่านเตาปูนไปยังโรงแรมย่านสาทรเพื่อเรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงิน 1,800,000 บาท สืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถสืบสวนติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีทราบว่านายหลุยและนายหวังได้หลบหนีมาซ่อนตัวที่ห้องพักเลขที่ 93/169 ชั้น 12 IDO สุขุมวิท 93 ถนนสุขุมวิทแขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครชุดจับกุมได้เข้าทำการตรวจสอบเรียกให้ผู้พักอาศัยอยู่ภายในห้องดังกล่าวเปิดประตูโดยมีผู้ครอบครองห้องพักยินยอมและนำพาเข้าตรวจค้นผลการตรวจค้นปรากฏพบนายหวังและนายหลุยกำลังพักอยู่ภายในห้องพักดังกล่าวชุดจับกุมจึงได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมแสดงหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ ให้ผู้ต้องหาที่ 3 และ 4 ตรวจดูจนเข้าใจดีแล้วยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับดังกล่าวและยังไม่เคยถูกจับกุมตามหมายจับฉบับนี้มาก่อนจากนั้นตำรวจจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบว่าร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายและให้ผู้อื่นนั้นกระทำการใดให้แก่ผู้กระทำหรือบุคคลอื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่เอาตัวบุคคลอายุกว่า 15 ปีขึ้นไปโดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายหรือข่มขู่ด้วยประการอื่นใดและร่วมกันกรรโชกทรัพย์และแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ต้องหาทราบผู้ต้องหาทราบและเข้าใจสิทธิผู้ต้องหาดีอยู่แล้วให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสน.บางโพงพางดำเนินคดีตามกฎหมายและยังคงติดตามสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาที่เหลืออยู่ซึ่งในระหว่างการหลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไม่ใช่ ที่รักไอ้เนี่ย รักเงินในเซ็นทรัล ไม่ใช่โทรศัพท์โทรคนสั่งลูกว่าโทร
ฉะนั้นแล้วขอให้ช่วยกันทุกคนนะระดับสารวัตรเข้ามาช่วยเตรียมพร้อม backup ให้ดีแล้วก็ระวังเรื่องความปลอดภัย ใครมีอะไรไหม ไม่มีพร้อมลุย
开门，哪一个是小赖？是你吗？你小赖还有大明啊？小赖。
警察，警察。
嗯，
空吗？我上洗手间。
来来来来。
警察。嗯。
OK。
Your name, your name,
ยังนะ
your name, your name.
ชื่ออะไรชื่ออะไร你叫什么名字？
阿明。
啊，OK，你的护照呢在哪？
护照给在家里。没事，走流程。好，我们เป็นพันหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ต้องคิดเยอะ เดี๋ยว
Sit down, sit down, sit down.
不用担心，明哥，你放心，我人头担保。
5000人民币还是5000美金？ไม่มันเยอะมากเลยนะ มันเท่าไหร่
ประมาณ2 คน
กี่คนอะมันเยอะมากนะ
一共几个人？大概我们没有给那几个军人钱，钱没给的他们。